สวัสดีค่ะในขณะนี้นะคะนักข่าวของเราก็จะเริ่มปฏิบัติการถ่ายทำแล้วนะคะ เพราะว่านักวิ่งของเราก็จะได้เริ่มลงแข่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นักข่าวของเรานะคะ ทั้งชื่อจอย แล้วก็แม่ใหญ่แม่ใหญ่ฟอยนะคะ แล้วก็แม่ใหญ่ซีตึงแล้วก็เออแม่ทัพของเรานะคะ แล้วก็หมาของเรานะคะ ก็จะได้เริ่มปฏิบัติการเพื่อจะไปถ่ายทำชมวิวนะคะ ว่านักวิ่งคนไหนจะวิ่งไปชนะกว่ากันนะคะ ถ้าว่าวิ่งไปชนะก็จะได้เหรียญทองนะคะ แต่ว่าให้ได้ได้ได้อันดับที่สองก็จะได้เหรียญเงินนะคะแต่อันดับที่แรนะคะ แล้ว
ช่องใดก่อนนี่
ช่องนักข่าวค่ะ
เอ้า
ช่องไหนแหละนักข่าว
นักข่าวก็สงสัยทีมเชียร์ของเรานะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันเลยนะคะ ก็จะมีแม่ใหญ่ซีตึงนะคะ ผู้จมนะคะ
สวัสดีค่ะไม่ใช่สีตึงค่ะสีตึงค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น
พี่ป่าคนสวยค่ะ
ไม่เอา
สวัสดีค่ะ มาท่านอะไรล่ะ
แนะนำแนะนำตัวแนะนำตัว
พี่ปาดคนอะไรนะ
พี่ปรารถนาคนสวยค่ะ วันนี้จะเป็น อ่าโค้ชนะคะ โค้ชน้องธิดาธิดาจะเป็นนักวิ่งค่ะ เปลี่ยนซะเปลี่ยนจากนักข่าวเป็นนักวิ่งซะนะ
เป็นนักข่าว โอเคนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเด็กน้อยนะคะ วอร์มนะคะ เด็กน้อยก็จะวอร์มพากันวอร์มนะคะ เพื่อจะเตรียมซ้อมแข่งวิ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ
นักข่าวนักข่าว
นะคะ
นักข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูมือกล้องของเรานะคะ แนะนำตัวด้วยนะคะ สวัสดีทำท่าด้วยนะคะ
เอาเอาทำไมทำอย่างนั้นน่ะ นักข่าวขี้อายเหรอคะ
นักข่าวขี้อายขี้อายแล้วนี่ คนถ่ายคลิปของเราขี้อายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ ปิ๊ง
ปิ๊งปิ๊ง
เลย
คนหลาย
คนหลายอะ
บ่หลายก็สิเป็นหยังนักแสดงเขาบ่ได้เรียกคนเด้นักแสดงคันบ่มีคนหลายเขาสิสิมีความมั่นใจได้เนาะคนหลายจะได้เห็นคักคน
คนหลาย
อันนี้เป็นหมาของเรานะคะตัดมาตอน
นักแสดง เอามาหน่อยค่ะเอามาหน่อย
เอามาหน่อยมาหน่อย
เอาดังๆ
มาหน่อยมาหน่อยถือรถเหยียบขาถือคนเหยียบขาตัวแล้วก็สิฮ้องคอยปานนี้
ว่ามีคนเบิ่งหรอก คนหลาย
เก็บลิขสิทธิ์นะคะสงวนลิขสิทธิ์ไอคิวสงวนลิขสิทธิ์ไม่เสียมาน้อยใจ
อันนั้นพี่ดาว
ธิดาลาวค่ะเพิ่น
อันนี้คือ
ทายกันไปทายกันมาอยู่นี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากเล่นนำยาย
อันนี้ยายอรุณตาสมหวังนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ยาลุนตาสมหวังจ้า
มาทำอะไรคะ
มาเชียร์พี่มังกรค่ะ
เชียร์พี่มังกร
ใช่ค่ะ วันนี้มาเชียร์พี่มังกร
และอันนี้คือตากล้องของเรานะคะ เป็นสล็อตอะไรนะคะสล็อต
ธิดาลาว
ชื่ออะไรก่อนหนูก็ลืมชื่อ
อ้าว ลืมชื่อเลย
และพี่น้อง
ลืมชื่อกันได้
อันนี้ก็คือบรรยากาศการ
ขอกำลังแรงใจเขามาซอยเชียร์น้องมังกรค่ะ
ซ้อมนะคะ
พี่น้องเฮาในนี้
ก็จะมีหลายทีมนะคะ
มื้อนี้เป็นมื้อ
ก็จะมี
ไฟสุดท้ายแล้วนะ
เดี๋ยวนักข่าวของเราให้ไปดูเลยนะคะ ก็จะมีทีมทีมแรกกับแป่งแล้วก็ทีมแดงทีมเขียวทีมเหลืองแล้วก็
ขอฟังเสียง สู้ๆเนี่ย ขอฟังเสียงมังกรสู้ๆเนี่ย
บ่หนึ่งฮอนเขาบ่
อะไรพี่อันให้คิดว่า
ค่ะพี่กับบ่ปูนางเลยค่ะ
เล็กๆนะ หน่อย
นั่งบ่ได้ค่ะมื้อนี้
บอกภาษามา
มื้อนี้นั่งบ่ได้ค่ะนั่งบ่
ๆว่าวอย่าง
สนามแล้วนะ
เออทีมกันเออลงแล้วลงแล้วทีมไหนคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นทีมส้ม
อันไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ อันนี้อันนี้ยัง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  อันนี้เป็นพี่
พี่มังกรชู
ผู้หญิงมีไหม ของเราอยู่ในนู้นนอนนอนนอนอยู่นู้นกำลังมาของเรากำลังมา
มังกรชู
นะคะ ก็จะพา
มังกรไม้สาม
กันหลั่งไหลเข้ามาเลยนะคะ
พี่ไฟ
ก็พี่ไฟลงสนามแล้ว
พี่ไฟลงสนาม
พี่ไฟวิ่งเหรอคะทีนี้
พี่ไฟทั้งพี่มังกรเลยสองคนเลย
พี่ไฟ วิ่งแล้วเหรอคะ
นู่นไปแล้วลูกไปประจำการประจำที่ประจำที่ ตอนนี้ขบวนของไม้สาม
โอ๊ยไปแล้วไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ ก็เริ่ม พี่ไฟของเฮากันลงสนามแล้วเด้อค่ะ
แม่ พี่มังกรค่ะ มังกรไม้สาม
ถ้ากันเริ่มนั่งไหลลงสนามแล้วเด้อค่ะ
ไอ้มังกรมันคือมัดผมเท่แท้
ใช่ละค่ะ
นั่นไหม มัดผม
พี่มังกร เห็นบ่คะนะพี่มังกรเดี๋ยวซูมให้เบิ่งค่ะ นี่นี่นี่โอ้ยซูมไม่ได้ นั่นเขามัดผมจุกเลยนะคะนั่นนั่น นี่นี่นี่ พี่มังกร
มังกรท่องไว้หนึ่งหมื่นนะลูก เงินยายไม่ได้ปลิวง่ายๆนะ
โน่นพี่ภูผาด้วยเรียกพี่ภูผาด้วย พี่ภูผาด้วยเออบอกกำลังใจพี่ภูผาสู้ๆนะพี่ภูผานะ
ภูผา
สู้ๆครับ
พากันเริ่มลงสนามประจำที่ของใครของมันแล้วนะ
แล้วลงมาแล้วงั้นเราไปทางโน้นกันเลยไปฝั่งโน้นเพราะว่าพี่มังกรจะอยู่
อยู่ตรงนู้นเหรอ
ไม้ที่สามใช่ค่ะ
ป้าป้าไปไกลๆเลย
ให้กำลังแรงใจพี่มังกรใกล้
กลุ่มหนึ่งอยู่กับพี่ฝ้ายกลุ่มหนึ่งอยู่กับพี่มังกร
อืม แล้วพี่มังกรจะอยู่ไม้สามค่ะพี่มังกรจะอยู่ไม้สามค่ะพี่น้อง เดียวกันค่ะอันนี้เป็นไฟทุบหมอกเข่าค่ะพี่น้อง
เริ่มปฏิบัติการประจำที่ของไผของมันแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวนักข่าวจะพาเดินไปดูกันเลยนะคะว่า ในขณะตอนนี้นะคะเขาจะไปประจำที่ไหนนะคะ แล้วก็พี่มังกรจะอยู่จุดไหนนะคะ ตัดภาพไปกันเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ จุดที่เราจะมา เห็นพี่มังกรนะคะพี่มังกรอยู่
วี ไอ พี มากเลยนะ
นี่นะคะพี่มังกรนะคะ
มหาสารคามสู้สู้
สารคาม
สารคาม
สารคาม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  สารคามสู้สู้
เอาผมเป็นยังวะเนี่ย
กระจังว่าสารคาม ท่องไว้ หนึ่งหมื่นบาท
สุดยอดตัวนั้นเขาเชียร์กัน
มาไล่ล้างมาไล่ล้างหัวใจสิ
อ้าวรุ้นค่ะรุ้นค่ะจะเป็นยังไง
โอเคนะคะมาลุ้นกันนะ
เอาพี่ไฟพี่ไฟอยู่ต่อกันกับพี่มังกร
เชียร์พร้อม
บ้านของเขา ของเขาคือดังกาเขาเมื่อกี้น่ะล่ะ บอกของเขาคือเชียร์ดังกาเขา
ต้องเชียร์ดังๆนี้เนาะอืม
กองเชียร์กองเชียร์ต้องชนะนะ เอาใจช่วยพี่มังกรด้วยนะคะ มัดหัวจุกนะคะเกือบสีฟ้านะ อันนั้นพี่มังกร
เขาถ่ายจังสี่มันสิเห็นบ่
โอ้ยห่อนแดด เดี๋ยวซูมให้ดูพี่มังกรนะคะนั่นไงคะ นี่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 พี่มังกรน่ะนะ โอ้ยเห็นบ่ล่ะนั่นน่ะนะ โอ้ยมันบ่เห็น
ให้อยู่ดิ
นั่นนะคะพี่มังกร
ของกันรถซื้อๆมันมีรถเข้า
อยู่ตรงกลางเพื่อนเลยนะคะ มัดหัวจุกเกือบสีฟ้า
ไม่กันบ่ได้ ไปคุณดีกว่า
สบายค่ะ
แล้วไปนู้นกันไหมคะแม่พึ่ง
ไปน้ำเด้อ
ไม่มีปลา
มา ไปอยู่ห้องกันลูกปะ
พี่ปาด ซูมซูมแล้วภาพนิ่งกดรัวๆเลยนะ
ตอนวิ่ง
อ้าสิไปใส่ เยบนมานี่เราได้คู่กัน มานี่ก่อนนะ จะเริ่มแล้วนะคะมานี่มานี่ เสียงเราต้องส่งทางนี้มันถึงจะไปถึงนู่น เราต้องมาส่งเสียงทางนี้ มาพี่ เมื่อกี้เขาเชียร์ทีมอะไรนะพี่ปาซีสเกตบอก
ใกล้กับอันเอียงนะเอียงเกษตร
แป๊บนึงค่ะเมื่อกี้เขาเชียร์อะไรนะเกษตรเกษตรนี่นะคะ
เชียร์สารคามก็ไปเชียร์หม้อเกษตรยังไงอย่าของมาจากสารคาม
ไม่ใช่ค่ะหนูเห็นเขาเชียร์ว่ามอเกษตรเขาเชียร์มอเกษตรเหรอคะ ป้าดคนบักหลายมาสู่เฮาเว้ย
อ่า
สี่คูณหนึ่งร้อยเมตร มัธยมต้น รอบคัดเลือกช่องที่หนึ่ง ช่องวิ่งที่สอง สาธิตบูรพา ช่องวิ่งที่สาม สาธิตประสานมิตรมัธยม ช่องวิ่งที่สี่ สาธิตนเรศวร ช่องวิ่งที่ห้า สาธิตมหาสารคาม
ว้าวทางนี้ทางนี้ สารคามสารคาม
สารคามสู้สู้
สารคามสู้ตาย
สารคามไทยแลนด์
สู้ตายสู้สู้
เดี๋ยวมีอยู่สองขั้นเท่าตัวนี่สารคามเลย
สารคาม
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 สู้เขาเด้อ
สู้ค่ะเฮามาไกล เชียงใหม่กี่กิโลคะ
โอ้ย
เรามาจากปัตตานียังมีนะเนี่ย
อุ้ยกิยาเขากับมาไก่คือกันเขากับว่ามาไก่กัน
ไก่ดอกสมีเขาก็ไก่
เอาเอามารุ้นกันค่ะ
มาลุ้นกันนะคะว่าทีมใครจะชนะ
ค่ะเป็นกำลังใจค่ะ
ถ้าใหญ่รู้ขี่หลังนี่
อุ้ย
คุณไปขึ้นก่อนเนี่ย
อันนี้ก็ยังงัน
สารคาม
สารคามสู้สู้
สารคามสู้ตาย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอ้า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 เอามันเอามันเอามันสารคามสารคามเอามันเอามันสารคาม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 สู้สู้สารคามสู้สู้สารคามสู้สู้สารคามสารคามเอ้าพี่บอยพี่บอยพี่บอยพี่มังกรพี่มังกรสู้สู้พี่มังกรสารคามพี่มังกรสารคามพี่มังกรสารคามสู้สู้สารคามสู้สู้ พี่มังกร พี่มังกรเร็วๆ สารคาม โอ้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 พี่ภูผาเร็วๆ
ภูผาเจ็บมากเลยอ่ะวิ่งไม่ได้เลยภูผา โอ้ภูผาวิ่งไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โห
น่าสงสารภูผามากเลยลูก โอ้ยเจ็บหนักแล้วค่ะภูผาบาดเจ็บหนักแล้วค่ะพี่น้อง
มอน
แต่ก็ต้องลงทำหน้าที่ แพ้ชนะ
โอ้ย
ส่งกำลังใจให้ลูกหลานไปดีแล้วค่ะ แต่พี่ภูผาไม่สามารถวิ่งได้เลย
มอนพี่มีรักเดียว
โอ้ย
เสียงยังมีอยู่
นี่ภูผาเจ็บแห้งค่ะพี่น้อง พี่ชายน้องปายก็ส่งมาให้น้อง
พี่ พี่ภูผาเจ็บมากเลยนะคะ
แต่ภูผาไม่สามารถวิ่งไปได้เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ภูผา